สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้ยายปังก็จะพามาปลูกกระชายนะคะ กระชายปลูกง่ายๆค่ะ วันนี้ยายปังก็จะพามาปลูกใส่ขวดน้ำนะคะทำยังไงให้กระชายของเราแตกหน่อได้ดีนะคะเร่งการเจริญเติบโตใบเขียวใบงามนะคะ ปลูกง่ายๆค่ะปลูกกระชายนะคะเราก็จะไปดูวิธีการปลูกกันเลยนะคะ ส่วนดินก็สำคัญนะคะวันนี้ยายปังก็จะใช้ดินถุงค่ะเป็นดินก้ามปู นะคะผสมแกบดำ ก็จะมีขุยมะพร้าวนะคะส่วนขุยมะพร้าวนะคะยายปังก็แช่น้ำไว้1คืนนะคะแล้วก็จะมี เปลือกไข่นะคะเปลือกไข่นี้เราใช้เท่าไหร่ก็ได้ค่ะในเปลือกไข่นะคะก็จะมีแคลเซียม เปลือกไข่นะคะเวลาเราทำกับข้าวนะคะเก็บเอาไว้เลยนะคะ เราก็บดเปลือกไข่ให้ละเอียดนะคะแล้วเราก็จะเอามาผสมดินค่ะ อัตราส่วนที่ใช้นะคะดิน2ส่วนขุยมะพร้าว1ส่วนค่ะส่วนเปลือกไข่มีเท่าไหร่ก็ใช้ได้นะคะ เราก็จะมาผสมนะคะให้เข้ากันให้ดี ขุยมะพร้าวนะคะทำความชุ่มชื้นให้กับดินของเรานะคะส่วนดิน
ร่วนซุยค่ะเปลือกไข่ก็มีแคลเซียมนะคะทำให้ดินของเราร่วนซุย
เราก็ใช้ขวดนะคะเป็นกระถางเก่าเนาะที่ยายปานเก็บเอาไว้นะคะก็ดินใส่ลงไปเลยนะคะเจาะรูที่ก้นขวดด้วยนะคะ กระชายนะคะที่ยายปานซื้อมาเนี่ยค่ะทำกับข้าวไม่หมด นะคะก็ เราก็จะเอาหัวมาขยายพันธุ์ต่อค่ะ ใช้ได้หมดเลยนะคะหัวเล็กหัวใหญ่ นะคะ เก็บไว้เลยนะคะถ้าเกิดท่านผู้ชมซื้อมาทำกับข้าวเนี่ยค่ะ เก็บหัวไว้เลยใส่ถุงไว้ก็ได้นะคะเรามีเวลาเราก็เอามาปลูกนะคะเอาหัวฝังทิ้งไว้เลยค่ะ หัวเล็กหัวใหญ่ใช้ได้หมดเลยนะคะที่ยายปันปลูกไว้อะค่ะ ปลูกง่ายๆค่ะเราก็ใช้หัวนะคะฝังลงดินไปเลย นะคะ เราก็ ฝังแบบนี้เลยนะคะปลูกง่ายมากปลูกกระชายนะคะ แล้วเราก็ใช้น้ำรด ดินกบนิดนึงนะคะใช้น้ำรดเลยค่ะ รดน้ำให้ชุ่มเลยค่ะ เก็บไว้ในที่แสงแดดรำไรนะคะหรือใต้ร่มไม้ก็ได้ค่ะ ปลูกง่ายมากเลยนะคะ ปลูกกระชายในขวดนะคะ เราต้องการทำกับข้าวนะคะ เราก็ยกไป1ขวดเลยนะคะ 1กระถางเลยค่ะ สำหรับคนมีพื้นที่น้อยๆนะคะ เหมาะมากเลยค่ะ ลองไปปลูกดูนะคะ ปลูกง่ายๆค่ะ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ